สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ คนแคมโขง Channel นะครับผมบาวี่มื้อนี้ เฮาบ่ได้ออกเดินทางออกนอกพื้นที่นะครับ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศตอนประมาณห้าโมงแลงครับตอนนี้ห้าโมงแลง ริมโขงนะครับตอนนี้ยืนอยู่ท่าน้ำริมโขงวัดโขงเจียมปุราณวาสครับ ช่วงนี้ก็เบิ่งบรรยากาศน้ำโขง ก็ที่แน่ๆคือช่วงนี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะครับยามนี่ ไอ้ ขี้กือหลายขนาดครับเต็มหมดเลยตามบัตรนะครับแล้วก็เบิ้งน้ำครับน้ำบ่ใสครับ น้ำขึ้นช่วงนี้ นอนสมงมก็เหลือนิดเดียวครับพี่น้อง นะครับผู้ที่กำลัง อยู่บ้านหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับบางท่านก็กำลัง เก็บโตกักโตอยู่นะครับอ่าเพราะว่าโควิดระบาดช่วงนี้ก็ เบิ่งบรรยากาศนะครับผ่อนคลายนะครับเพื่อบ่ให้ตัวเองน่ะเครียด บรรยากาศบ้านเฮานะครับอาจจะเฮ็ดให้คิดฮอดบ้านก็บ่เป็นหยังครับ ครับพี่น้องนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับของวัดโขงเจียมปุราณวาสนะครับที่เป็น จุดที่สำคัญในอดีตเนาะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับที่เพิ่นเคยเสด็จมาเยี่ยม พี่น้อง และก็ทหาร ในบริเวณบ้านนาแวงของเฮานะครับก็เป็นจุดหนึ่งคือวัดโขงเจียมปุราณวาสนะครับนี่คือจุดตั้งศาลา การเปลี่ยนหลังเก่า ของวัดโขงเจียมปุราณวาส เมื่อวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับเวลาเที่ยง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เก้า พร้อมกับสมเด็จราชินีนะครับพร้อมด้วย พระราชธิดาสองพระองค์นะครับ ได้เสด็จ ขึ้นศาลาการเปลี่ยนหลังนี้นะครับตอนนี้เขาก็ เฮ็ดเป็นศูนย์ ตามรอยเสด็จนะครับ เยื้องกับศาลาการเปลี่ยนนะครับหลังเก่าของวัดโขงเจียมปุราณวาสนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ มาประทับนะครับ ทางทิศตะวันตกนะครับก็จะมีต้นตะเคียน ตอตะเคียนนะครับโบราณนะครับ เพิ่นก็เขียนใบบอกนะครับเกือบพันปีเพิ่นว่า อ่าเพิ่นก็มาตั้งไว้หมองนี้นะครับซึ่ง ไหลมาจากน้ำโขงนะครับเอาขึ้นมาจากน้ำโขง นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดมีความสนใจหรือว่ามีความเชื่อ ก็ ก็ แล้วแต่ <laughs> ตามตามความเชื่อของไผมันเนาะครับเนาะเพิ่นก็เอามาให้ ได้เบิ่งว่าไม้โบราณไม้เก่าเป็นจังไดไม้ตะเคียนนะครับ ครับพี่น้องครับอันนี้นี่คือมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งในอดีตเนาะคือ ท่าน้ำวัดโขงเจียมปุราณวาสเพิ่นจะมีการแข่งขันเรือยาวประเพณี นะครับของพี่น้องชุมชนตำบลนาแวง ในทุกปีนะครับ แต่ว่าช่วงปีสองปีหลังที่ผ่านมานี่ บ่ได้จัดเนื่องจากว่าโควิดนะครับเพิ่นก็เลยบ่ได้จัดกันแต่ว่าจะเว้าถึงความสำคัญว่าทุกปี ที่บ่มีโควิดจะมีการจัดแข่งขันเรือยาวประเภทนี้นะครับส่วนฝีพายสิบคนสิบสองคน แต่ก่อนหน้านั้นในอดีตสมัยผมเป็นเด็กน้อยนะครับ ย้อนไปประมาณยี่สิบกว่าปีจะมีแข่งเรือ ฝีพายขนาดสามสิบห้าคน ยี่สิบห้าคนเป็นเรือใหญ่นะครับซึ่งแซมเพิ่นก็คือ อ่านาคราช บ้านนาแวงคนนี้ละ ชื่อเก่าอีกชื่อหนึ่งก็คือขนุนทองนะครับฝีพายหลายคนก็ไปอยู่กรุงเทพรุ่นใหญ่แล้วนะครับมีเรือขนุนทองนาคราชนั่งพญาเสือค่ำทั้งบ้านนาเมือง นะครับลงมาแข่งปีทั้งเขมราชชนุมานมาแข่งปีถือว่าเป็นท่าน้ำที่เหมาะสมในการแข่งขันและก็ตอนนี้เพิ่นก็มีศาลาเอาไว้นั่งเบิ่งการแข่งขันเรือประเพณีนะครับ เป็นจุด ที่สวยงามมากครับวิวพ่อแม่พี่น้องฟังผลกะ ไปมาหาสู่กันได้แต่ตอนนี้เฮาก็ตาม มาตรการการควบคุมโรคนะครับโควิดก็บ่สามารถสิไปมาหาสู่กันได้นะครับก็ได้แต่แนมเบิ่งกันนะครับลูกหลานมาอยู่ก็ได้แต่เบิ่งนั่งคิดฮอดกันว่าบ่เป็นหยังครับ เฮาก็เบิ่งที่สะท้อนให้เห็นพ่อแม่พี่น้อง จากคนแคมของเฮานี่แหละครับ ดีแน่บ่ดีแน่ก็บ่เป็นหยังน้องมื้อนี้เอาแบบสบายๆครับบ่ต้องเครียดไปนำกันครับไปเบิ่งไปเรื่อยๆนำกันนี่แหละครับ
เผาดิ ที่พ่อไทยมันมาก ค่อยจะ
ครับ นี่ก็คือ ยางมาพอพอดีเนาะครับนี่คือหลอบดักปลา ที่ชาวประมงบ้านนาแวงของเฮาได้ เอาไปดักปลาคือไปผูกติดไว้ ยามมื้อเช้าก็ไปยามยามมื้อแลงก็ไปยามครับผูกแล้วก็ถิ่มลงน้ำเนาะครับนี่เพิ่นก็ใส่ตะข่ายดัก
พ่อยังรอนะพ่อยังรอ
ใส่ ปูปลาหาปลา
หรือว่าปลาโป๊ละ
ใบห้วยบ่
ก็ผักเล็กๆนะคะ
เออถือเลถือเล
ถูกห้วย
ครับพี่น้องครับบัดนี้โอ้ยสิพามาเบิ่งหมดจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งเนาะครับเนาะในน้ำ ก็คือดอนสมโงมเออเพิ่นเอิ้นสมโงม นะครับเหลือแต่ยอดหินนะครับนี่เป็นหินคือคือสูงสุดของดอนเนาะ
เลือดสีน้ำเงินกับเลือดสี
แต่ว่าถ้าน้ำบกไปนี่ จะมีความยาวนะครับสามารถเตะบอลได้มีหาดทรายยาวมันครับ
เยอะแบบนั้นเลย
มาทางทิศตะวันออกนะครับ
ต้นไม้มาปลูก
ตอนนี้น้ำน้ำขึ้น
อุ้ยต้นไม้สูงสูง
ท่วมเบิดเลย เหลือนิดเดียวนะครับก็จะท่วมยอดดอน
มีมองนั้น
ดอนสมงม ยามแล้งน้ำเมษานี่ก็จะจะเห็นแต่คู่มือนี่คือคือจะเห็นอย่างแน่เพราะว่าแล้วแต่เพราะว่าจีนเพิ่น กักน้ำเขื่อนไว้ กักน้ำโขงไว้เวลาเพิ่นก็ปล่อยมาแล้วแต่เพิ่นสิปล่อยเนาะครับบางเทื่อเพิ่นปล่อยมาท่วมยามแล้งก็มี ตามธรรมชาติของเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ระบบ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเราก็มีวิวให้เบิ่งคือเก่านะครับตัวนั้นก็อาจจะเป็น แพสูบน้ำนะครับรัชกาลที่เก้าเพิ่นหลังจากมา บ้านนาแวงแล้วอีกบ่หลายปีตามมาก็คือแพสูบน้ำตามพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านนาแวงก็สิได้เฮ็ดนาสองเทื่อนี่แหละครับคือข้อดี ก็มีความเจริญมีความเปลี่ยนไป
ไปเลย
โอ
หนูพ่อได้
้
โอ้ยเจ็บมากเลย เนี่ย
ต้นผักกุ่ม
พ่อมีเรือมีหมอนนะมีเรือมีหมอนนะ
โอ้อันนี้ หาเรือ อืม เครื่องเครื่อง มอกมอก
อืมเครื่องยังนี่ค่ะ
เครื่องรถไถเอาไว้ลาก
เครื่องยัง
ของลงทา
จ้า
โอ้เห็นดอนงามเลย
น่า มาเพื่อนน้ำขึ้น เต้แม่ว่าน้ำว่า พี่น้องมีไรตัวหนัก
เป็นหยังเนาะลูกพี่เจ้านี่
โอ้ได้มาใส่เสื้อเลย
โอ้ยมาเลาะส้มวิวซื่อๆดอก
นี่นี่
ตายสบาย
เล็กกูกิน
พริกพริกปลอดสารนี่
เออ
ใส่ขี้งัวบ้านเฮาเลยนี่
นั่นนั่น
นี่บางทีเลย
มาเอาเด้อพี่น้องโอ้เห็นแล้วพักอีตู
ผักอีตูก็หลายพร้อม
โอ้ย
<laughs> ผู้ใดอยากครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บเอาก่อน
บ่บ่ซื้อบ่ขาย
ได้พักอีล่วงมีบ่
ผักอีลวกก็มี อันนี้กำลังวันใหญ่กำลังขึ้น
เอาสิไปพัดอัน
อ่า
จะคิดว่า
บักฮุงก็มี
เลาะเลนเลาะเลนย่ายเลาะเลนไปเรื่อยๆ
ว่าย เลาะไปเรื่อยๆลาดตระเวนมึงโควิดโว้ย
เออบอ
อันนี้ใช่ไหม
มาถามหาถามข่าวถามข้าวผู้เฒ่าได้เด้อเว้ย
ครับ
เออ
อ่า
มีโรคประจำตัวจำเต็มมันว่าจังไดวะ
อ่า ไปทางไหน
สิไปบีบแขนปวดแขน
โอ้เปิดแขนเปิดแขน ฮะ นั่งเนาะแข็งแรงดี ฟันดีอยู่บ่ฟันดีอยู่บ่ แข็งแรงเนาะ ยังเห็นยัง เห็นยังกินแรง
เออมาตั้งนี่เลย
ว่า อยู่ใกล้ทาเบิดกินแล้ว
สบายดีสบายดี
มามามา
นั่น
โอ้
โน้ตที่นี่
คำขวัญประจำหมู่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับพี่น้องหลังจากเข้ายาง มาจากวัดโขงเจียมนะครับโบราณวาสเป็นเป็นท่าเรือของของหมู่สอง ตอนนี้เข้ายางมาสักพักหนึ่งตามริมน้ำโขงนะครับก็จะ มาเห็นท่าเรือประเภทนี้คือกัน ของนาแวงใหม่หมู่สิบสอง สำหรับพี่น้องลงไปหาปูหาปลาก็นี่แหละครับแล้วก็ ช่วงก่อนยังบ่ทันได้ปิดท่าเนาะ ก็จะมีเรือ
เนี่ย
โดยสาร จากหนีไปฟังพุ่นจากฟังพุ่นมั่น เรือสปอตไลท์อันพี่น้องอัน ทางผู้สนับสนุนมา ได้ยินว่าอัน ผู้กองจงเนาะไอ้ไส้เพิ่นเลาะติดตามหมู่สิบสองกับทนายแอดเนาะ อีกหลายคนอยู่เนาะเพิ่นรวมกัน มีหลายจุดครับ เพิ่นสั่งความสว่างให้ชุมชนถือว่าดีนะครับ ถ้ามีมาอีกก็สิขอเพิ่นอยู่ <laughs> อยากได้อยู่อยากได้อยู่ อ๋อปลาปลา ผู้บริษัทเป็นตา เป็นตาแลนอยู่ได้ทาง
ทางใด
แลนแต่นี้ไปคุณนะ
ทางใด
ครับเดินมาจากแยกนั้นเขาก็มาบอประมาณห้าสิบเมตรนะครับเขาก็มาเจอนี่แหละครับสปอตไลท์ ที่พี่น้องเพิ่นบริจาคมานะครับโดยแกนนำก็คือผู้กองจงเสือดีลูกหลานญาติพี่น้องที่เพิ่นคุยกันแล้วเพิ่นเพิ่นบริจาคมาเรื่อยๆนะครับมาติดในชุมชนนี่ถือว่ามีประโยชน์หลายตัวนี้ ครับนี่ก็เป็นเฮือ ของพี่น้องชาวประมงบ้านนาแวง
เนี่ยเบิดจำเบิด เนี่ยเบิดจำเบิดเนี่ยเบิดจำเบิด
แต่ว่าไปปีสองปีย้อนหลังไปนะครับ เรือพวกนี้จะเป็นเรือโดยสาร ช่วงเปิดท่าขาม ตอนนี้เขาปิดท่าแล้ว เพิ่นก็เอาไปใส่การประมงแน่บางคนก็บ่ได้ใส่บ่ได้ลงหาปลานะครับก็ ก็จะยกขึ้นมาเก็บแบบนี้ พังแน่ผุแน่ก็จะเอาไปซ่อม เป็นเรือลำบ่ใหญ่นะครับบ่แม่นลำน้อยๆนะ ลำใหญ่
อะไรล่ะหนอน
ครับนี่ก็เป็นเรือเอาขึ้นมาตอนนี้ก็เริ่ม เอาไว้ซ่อมอีกแล้วเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ้าพี่น้องครับ ห่วย บ่ได้มาหึงเนาะ มาเพิ่น ตะกี้ตะกี้เป็นหินซื่อๆนะครับ โอ้มี สงสัยเพิ่นมาเริ่ม ปั่นเบิ่งแล้วก็คือสิเป็น พญานาคครับพญานาค พญานาคสามหัว นะครับพญานาคสามหัว อันนี้ก็คือสิเป็นรูปเทวดานะครับเทวดา โอ้พันทั้งพี่น้องหรือว่า พระคุณเจ้าโมสิทาวะที่พักสงฆ์เพิ่น มีความคิดดีเนาะครับเนาะสร้างพญานาคใส่แผ่นหินตะกี้เป็นแผ่นหินซื่อๆบ่ได้เขียนหยังก็เลยเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ขึ้นมา โอ้พญานาคกำลังสร้างครับพี่น้องนี่เบิ่งแล้วนี่บ่ทันได้เฮ็ดหยัง สามหัวครับ แล้วก็จะมี ตัวนี่ครับแม่นี่ขาบลูกไว้อยู่ โอ้คนอัญเชิญขึ้นละ แม่เบิ่งเป็น เป็น อัญเชิญไว้มาเฝ้าเทวดานะครับ โอ้ดีดีครับพี่น้องครับ โอ้ มาถึงแล้วบ่ มาแต่ถึงหมดบ่
มาแต่เฮิงแล้ว
ครับพี่น้องครับ นี่ก็คือถนน เลียบริมโขงเส้นใหม่นะครับของพี่น้องชุมชนนาแวงนะครับเหมาะในการที่จะเอาไว้ออกกำลังกายนะ อย่างเช่นก็ พี่น้องก็ที่ได้เห็นหลายๆคนยามมื้อเช้าก็ได้มาแล่นยามมื้อแลงก็ได้มาปั่นจักรยานมาแล่น นะครับเป็นระยะทางโอ้เหมาะในการแล่นครับธรรมชาติสวยริมน้ำโขงครับพี่น้องครับหลังจากเราเดินทางมาจากทา วัดนาแวงใหม่หมู่สิบสองนะครับมาทางทิศตะวันออก เราก็จะมาพอ ในอดีตชุมชนคือเป็นท่าวัดวัดท่านะครับวัดท่าอีก บริเวณสร้างวัดอีกวัดหนึ่งนะครับของชุมชนนาแวง ในอดีตนะครับ นี่ก็คือเป็นจุดสำคัญอีกหม่องหนึ่งก็คือว่าในยามบุญนะครับ เดือนเมษาเนี่ยจะเป็นเป็นหม่องจุดศูนย์ร่วมในการอัญเชิญพระเวสสันดร เข้าเมืองก็คือแห่ แห่พระเวสนี่แหละครับเพิ่นเอิ้นแห่พระเวสบ้านเฮานี่แหละเพิ่นก็จะมาทำพิธีอยู่ตรงนี้นะครับก็มีศาลา ประกอบพิธีกรรมนะครับ ครับพี่น้องครับหลังจากเฮาได้เลาะชมวิวมาเรื่อยๆตั้งแต่วัดโค้งอันวัดหมู่สองหัวนอกวัดโขงเจียมโบราณวัดเฮาพุ่น
ส่งวิว จังหวัด สอง วัดพอ
ก็มา
พอได้
วัด
ไปวัดไผ่ดอก
ไอ้ นาแวงใหม่หมู่สิบสองก็มาวัดท่าหม่องอัญเชิญพระเวสนี่ติดกันกับวัดท่านี่ครับ
ได้ เลย
ก็มี เสียทั้งเขมราชเพิ่นเนาะครับเพิ่นมาซื้อดินพี่น้องเฮาเนี่ยเพิ่นเฮ็ด ห้างนก ครับห้างนกแอ่นนะครับ เพิ่นก็เลยมาสร้างเป็นห้างนกแอ่นในชุมชนนาแวงเฮามีนกแอ่นแล้วเด้อครับเด้อเพิ่น เพิ่นสร้างนี่ครับเสียงห้องเสียงของนกแอ่นนะครับเนาะ แต่ก็อย่าลืมนะครับหวังว่าถนนเส้นนี้จะเอาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องออกกำลังกายนะครับถนนเส้น และวัดโขงเจียมมาเลยก็ได้หรือจะมาเริ่มอยู่วัดใต้นาแวงใหม่หมู่สิบสองนะครับเลียนไปเลียนมาออกกำลังกายก็จะมีพี่น้องปั่นจักรยานแน่คนมาเรียนเนี่ยถือว่าเป็น ถนนที่สวยงามครับริมโขงครับเบิ่งวิวธรรมชาตินำสำหรับ คนแคมของมื้อนี้กับผมบาวี่นะครับกับบรรยากาศสบายๆบ่ต้องซีเรียสนะครับมื้อนี้เฮาบ่ได้ไปไสเฮามาเก็บภาพบรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง
แล้วให้นะ
ตามริมโขงนะครับพอเพื่อให้ ผ่อนคลายกันจักหน่อยนะครับมื้อนี้เอาแบบสบายๆนะครับกับผม ทีมงานคนแคมของ Channel นะครับบาวี่มื้อนี้ก็ขอ
Channel Channel
สวัสดีครับ
เรา
อย่าลืม ลืมลืมลืมพี่น้องครับ
กดหัว subscribe
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ซับยังลูก
กดหัว subscribe
อุ้ยลูกว่าซับหัว subscribe ซับหัวคิงไข่ให้ด้วยนะครับสวัสดี